ไม่ว่าถูกตั๋วอีกหรือเปล่า
ถ่ายแล้วบ่ถ่าย
ขายแล้ว เพราะว่างวดก่อนก็ซื้อมามันใช้บ่ได้ ซื้อว่ามันจะเบาเบาว่ามิดตลอดมาบ่ได้เดะ แม่นอีหลี ใส่ให้กูอันเดียวพร้อมบัดหลอดไฟ อิหยังบ่ตรงปกเลยบัด อิหยังที่เป็นแบบ
เออ มันก็สิไปยัดใส่หั่นตั่วแนว มีเถาะมีอันเดียวน่ะว่าอยู่มันคือสิถูกแท้